เมื่อเอ่ยถึงนครราชสีมา เมืองแห่งประวัติศาสตร์และศรัทธา หนึ่งในสถานที่สำคัญที่ผู้คนต้องแวะสักการะก็คือ วัดพายัพพระอารามหลวง วัดเก่าแก่ที่งดงามทั้งด้านศิลปะและวัฒนธรรม และวันนี้เราจะพาไปชมสถานที่สำคัญภายในวัดแห่งนี้ค่ะ
วัดพายัพถูกสร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 2200 หรือราวปลายกรุงศรีอยุธยา ที่ตั้งของวัดอยู่ทางทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเสาหลักเมือง จึงได้ชื่อว่าวัดพายัพ ต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวง เมื่อปีพุทธศักราช 2551 ถือเป็นวัดสำคัญที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองและศรัทธาของผู้คนในท้องถิ่น
สิ่งแรกที่โดดเด่นคือพระอุโบสถทรงเรือสำเภา สถาปัตยกรรมอันงดงามที่สร้างขึ้นด้วยหินอ่อนและหินแกรนิต ตัวอาคารออกแบบให้โค้งแอ่นคล้ายเรือสำเภา สื่อถึงการนำพระพุทธศาสนิกชนให้ก้าวพ้นทุกข์ไปสู่ฝั่งแห่งความสงบ ภายในประดิษฐานพระประธานให้ผู้คนได้สักการะบูชา บรรยากาศเงียบสงบ เต็มไปด้วยความศรัทธา
ภายในวัดนะครับยังมีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประดิษฐานอย่างสง่างาม เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ได้ทรงมีต่อเมืองโคราช ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้มาเยือนนิยมมากราบไหว้ถวายสักการะครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรพลาดคือ ถ้ำหินงอกหินย้อยจำลองที่อยู่ภายในวัด ภายในถ้ำถูกตกแต่งอย่างสวยงาม ให้บรรยากาศเหมือนธรรมชาติ เป็นสถานที่สำหรับการปฏิบัติธรรม และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่เข้ามาจะสัมผัสได้ถึงความสงบร่มเย็น เหมาะแก่การพักจิตใจ ให้คลายความวุ่นวายจากโลกภายนอก
วัดพายัพไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์รวมของศิลปะ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของชาวนครราชสีมาอีกด้วยครับ